สบายดีพี่น้องบ่สุขุสุคน โอ้ยมื้อนี้เฒ่านี่เล่าโลโลเลยเลย <laughs> สิโทรหาลูกสาวให้เพิ่นถามไถ่พี่น้องเพิ่นเป็นทรงลงเซ็งเลงหั้นนะพัดแต่ลูกสาวเพิ่นเมื่อนี่หากะโทรหาเทื่อนึงเนาะแม่เนาะหากะโทรถามข่าวเทื่อหนึ่งเนาะ
แน่แล้ว
อ่ามื้อนี้สิอานะพาพี่พาน้องมาโอ้ลมกับสาวนางมาเบิ่งมาส้มมาคุยกัน มื้อนี้สาวนางเพิ่นเฮ็ดหยังอยู่หยังกินจั่งใดแล้วก็สิให้เพิ่นพาพี่พาน้อง อันเลาะ
โอ้ย
เลาะเบิ่งบ่อนเพิ่นอยู่เพิ่นเซาอะนะพี่น้อง เดี๋ยวแม่น้องคอมไปอันต่อซ้ายก่อนพี่น้องเอ้ยหาเฟซก่อน เป็นได้ความรู้สึกลูกสาวเมื่ออยู่พุ่นนี่ติดแล้ว
เอาแบบได้ก่อน
ฮัลโหล เอ็ง
เออเอาแบบได้
ตอนนี้กำลังอัดคลิปแน่ให้แม่ว่าล่มน้ำโตซะก่อนเนาะจังน้อยจังให้เบิ่งบอลอยู่บอลเช้าเนาะเปิดกล้องแน่นี่สนางมาแล้วพี่น้องสบายดี
อ่ะเดี๋ยวนะอ่ะคือบ่เห็นเปิดได้เฮ้ย
เอ้าเปิดบ่ได้ติ
อ่ะเห็นไหม
มันคือเหลื่อมเนาะโทรศัพท์เอง อ่ะไปเลย
เอาใหม่
มาแล้วเห็นบ่นี่
เออ อันของเธอน่ะปิดเด้อ
นะเอาปิดกล้องมาเดี๋ยวนี้ปิดนะได้เปิดอยู่นะเห็นกันอยู่นะ
เธอน่ะปิด กล้องของคอมมี่ปิดอยู่ว่ะ
อะไรใช้เปิดแล้วนะ
มา
นี่จังหวะปิด นี่เปิดแล้วนี่
ได้เลย
บ่เห็นบ่
เห็นแล้ววันนี้เห็นแล้ว
เออเออเออสบายดีพี่น้องนี่อัดคลิปอยู่นี่
สบายดีพี่น้อง
<laughs> เท่าแม่แล้วอยากถามข่าวถามข่าวมันนี้เล่าบ่ได้ถามข่าวหลายมื้อแหละเป็นจังไดอ่ะถามโลดแม่ว่าโลดเฮาให้เห็นอยู่หนาพี่แหละ
ว่า
อยู่จังได้กินจังได้เดียวนี่น้อยบ่หนาวแห้งบ่
หนาวหนาวเลยวันนี้หันท้องฟ้าน่ะครึ้มแห้งได้
บ่มีฝนบ่
มื้อแรงนี่ยันฝนตกอยู่เมื่อคืนนี่ฝนตกงันอำหมอเจ้าโตงันจนว่าได้ครึ่งหนึ่งคน
หมอตัวนะเมื่อแต่พี่ได้ครึ่งหมอตรงนะ
โอ้ฝนตกแห้งเนาะ
ได้ครึ่งหนึ่งเมื่อคืนนี่
หนาวแห้งเลยเนาะหั่นเนาะ
หนาวหนาวเดี๋ยวนี้หั่นน่ะ
โอ้
มันแจ้งอยู่ว่าเถาของป่า
กินข้าวกับหยังเทื่อละมื้อเทื่อละวันน่ะ
ป้าอยากตอกแสงเราอยู่ในแสงแจ้งของป้า
เออ
กินนั่นแต่ละมื้อละวันก็กิน
เพิ่น
อันนะกินตำบักแตงกินแกงหน่อไม้
แต่มาแต่งเก่งหน่อไม้
กินปิ้งหนุกหนุกยังเกาะหนุกหนุกหนุกยังแม่ซบใหญ่ๆแหลมๆน่ะแม่
ว่าข้อยก็บ่ฮู้
นกยังส้มใหญ่ๆนะวะ
เป็นโต
แล้วข้อยบ่เห็นโตมัน
กระทกกกกะ
นกกระโดก
หนุกกก
นกกก
ข้อยบ่เคยเห็นนกกกจักเทื่อ
มื้อนี้แม่น้องค่อมบ่ได้หายเด้อมีแต่สิหัวเด้อพี่น้องก็มันลึกและเริ่มชินแล้ว
กกซบใหญ่ๆนะแม่ เดี๋ยวสิอย่างลงสนามกันเด้อ
ก็แล้วว่า
เออไซไซบอลอยู่นะถ่ายให้เบิ่งแน่เปิดกล้องหลังให้เบิ่งหน่อยดู
ลุงค่อมไปใช้เดียวนี่หน่อย
เออเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวโหลด
เพิ่นถามหาลูกเคย
ถ่ายลุงก่อนเดี๋ยวเดี๋ยวเด้อ
เอาว่าให้ถามเอาว่าก็ถามถาม
โอ้ยแม่
เดี๋ยวช้าลุงบักค่อมเนี่ยไปใส่ไปอะหยัง
เดี๋ยว
ยังแม่
ลุงคอมไปใช้เอิ้นน่ะ
ลูก
โอ้ยลุงลุงเพิ่นน่ะอยู่เทิงคนหากนมาอยู่ในบ้าน
ในใช้บอลตัวอยู่
เด้
อันนี้ว่าคือตูบน้อยบอลตัวอยู่นะ
อ่า
เห็นแต่มือพอคอม
เนี่ย
เอ
นอนตูมน้อยแล้วมันจังอุ่น
อ
อันนี้หันตูมน้อยนะให้ดอนอยู่นี่นะ
เบิ่งหาเฮ้ยสมมุติว่าเองปิดคลิปปิดกล้องนี่มันสิเห็นเต็มอยู่บ่
ลองเบิ่งดู
เออ เต็มจอต้นน่ะเลาะให้เบิ่งแน่เลาะให้เบิ่งแน่เลาะรอบๆบอนตัวอยู่ตัวเศร้าน่ะใหญ่ปานได้เฮือนน่ะ
อ๋อเออ อยู่ตลาดนี่ก็ของไก่
เออคอไก่บ่น่ะ
ไก่ได้ทับได้อยู่สิบปลาโต
เออทั้งเทิงได้เสือขึ้นเบิ่งดู
ทั้งเทิงอ่ะนั่นแหละ มีเขือไข่ผักกล้วยหมาอันนี้นี่แหละ
มันคือขาวแห้งแท้
มันเหลือมเด้ท้องฟ้ามันทางไหนให้บอกมันเหลือมมาแบบนี้ให้บอกมันคือทอด
ถ่ายลบแสง ถ่ายลบแสงอย่างมาทั้งทีอย่างบอบอให้มันตอบแสงตะเวน
ได้ได้บอยตอบค่ะ
อ่า คือขาวแท้กล่องตัวบดี
นี่ดิ
เออบอลอยู่ซะนางอันนี้ไม่ใช่เฮือนโตน่ะใกล้บ่
ฮะ
เฮือนโตอยู่ในใช่เฮือนโตน่ะ
นี่ดิสิอวยไปหายเบิกดิ
เออถ่ายแบบ โอ้ยเฮือนก็ตอบแสงขนาดเนาะมันบ่อยากเห็น
เป็นหมูกรอบ
เอากันว่ากันอันนั้นเลยได้ไง
มันขาวออกลวกอยู่
ใส่แล้วบ่บานประตูน่ะน้อย
ป้องกันบริเป็นหยังนะ
หัวหน้าเสียดกล่อง <laughs> พี่น้องยังบ่ทันได้ใส่ได้หาเนาะ
โอ้ย มันมันมั่วเนาะ
คือพรพรแซงแล้วนะ
บ้านประตูก็บ่ทันได้ใส่บ่เฮ้ยอันนี้ตูบน้อยบ่อนเพิ่นอยู่ตัวนั้นเนาะ
เด้ไฟล่ะ
อัน อันนี้เฮือนเพิ่นดึงไฟเขาแล้ว
เอาแล้ว เพื่อน บ้านประตูอยู่เทิงยังบริใส่
เออทั้งลุม
คืนแรกกันใส่
ทั้งลุมบ่ทันได้ก่อ
ยัง
เอออันนี้
ถ้าก็ได้หน่อยเดียว
นี่แหละเฮือนเซานางน่ะพี่น้องเอ้ยให้เศร้าพี่น้องเบิ่งบ่อนอยู่บ่อนเศร้าเพิ่นหักบ่ทันได้ขึ้นอยู่เฮือนเจ้าของเอง เพราะว่าเพิ่นเป็น
อืม
แม่ม่านได้ถือผ้าคาทองเลยเฒ่าแก่ผู้ห้านเพิ่นบ่ให้ขึ้นอยู่เพราะว่าเฮือนยังบ่ทันได้ขึ้นจักเทื่อฮะ
บอลอันนี้อันนี้นะ มันคือมั่วเลยกล่องกันนะ
จักแล้วกล่องตัวมันบ่มันบ่ชัดเจน
นี่นี่บานมาดิ
อีหยังอะน่ะบอนหยังอะน่ะหลอกแสงมัน
อันนี้บอลเพื่อนครัวจ้ะ
เอาเฮือนครัวกับบ่อนต้นนอนน่ะอยู่คนละหม่องติ
ใกล้กันนี่แหละนี่นะห่างกันบ่พอเท่าใดกับแม่
ต้องคนหนึ่ง
เอ
กล้องหน้ากับกล้องหลัง
อ เปิดกล้องหลังเหรอว่านี่กล้องหลัง
ใกล้กัน
จะเปลี่ยนมุกกล้องไหมดู
เอาเอาเอาอันเบิ่งเบิ่งอันเว้านำเฒ่าแม่ซะให้เฒ่าแม่ถามซะบัดนี้เห็นละบ่อนอยู่บ่อนเศร้าก็ได้
ถามแล้วก็ถามผ่านมาเลยดิ
บุ้ย
ลบหน้าลบหลังโอ้
ได้
ถามอีกเลยถามเอาให้ทำแม่เฮ็ดหน้าโต๊ะซะบัดนี้เฮ้ย
นอนรับพันดีอยู่บ
หน้าเจ้าก็เปิดกล้องนะ
่เทละมือ
นอนนะ
นอนรับพันดีอยู่บ่เทละมือ
เอ อพันว่าเขาจะเอาเงินมาใหายเมื่อคืนนี่ค่ะ
มันว่าเอาเงินมาหาอีกเลย
ถือเลขอยู่บ่อยู่ขึ้นไปอยู่พอ
โอ้ยซื้อเลขมานี่ค่ะ
ไอ้เจ้าก็คิดว่าเนาะ
อัน
บ่ผิด
ซื้อเลขเลี้ยงก็เลขกันทีเข้มว่าเขาเอาเงินนั่นให้หนึ่งล้านปลายนะเขาเอามาหนับให้เบิ่งนะเขาไปหนับอันนั้นมีแต่ใบเศร้าบาท
อ่า
หากคนเอามาใหายน่ะซื้อกันซื้อโจ๊ก
อ่ะจับอันนั้นแม่
ซื้อหิ่งนะมันแล้วเขาไปแปลใส่เห็ดใส่มันแล้วมันออกห่านไหมอะ
หรือยังหำ
โอ้ย
มันน่ะ นี่ป่าโทรมาป่าป่าโทรมา
นี่แม่สวนครัว
อืม
สวนครัวมีสวนครัวอีกบ่ได้ถ่ายให้เบิ่งสวน
จน
โอ้ยมาแล้วลุงเข้ากัน
ครัวมาเลย เจ้านาก่อนเนาะพี่นางจะหายซะนางเพิ่นให้เบิ่งสวนครัว
ลุงเข้าข้ามกันเองค่ะ
มันก็บ่ถนัดปานใดกล้องซะนางมันบ่อยากแจ้ง
ถ้ากระปุกยานางวันที่ไทย
อืมมันได้ป่าเห็นบ่ป่า
เห็นบ่ป่าเห็นบ่ป่าของ
เออ
สบายดีป่าลุง
ว่าอะไรแม่ฉัน
สบายดีป่าลุงไหม
สบายดีป่าลุงโอ้ยขี้มูกยับแยงอยู่ <laughs> น้ำตาอีกว่าจักอะ
หนาว
อันดับตาแล้วเฮ้ย
ไอ้ยน้ำตา โอ้ยโอ้ยโอ้ยมาเฮงเห็ดขยุกขยุก
เออมันคือ
บ่คือบ่หนาวแล้วบ้านเฮาก็หนาวยัง
คือการนั่นแหละมันหักบ่มีฝนตก
มาทำกินยัง มาทำกินยัง
คือวะ
เออ
กินยัง
ครึ้มแล้วเดียวนี่
ฮะ
มืดครึ้มครึ้มแล้วเดียวนี่หากฝนบ่ได้ตกดอก
โอ้ทำเป็นหวัด ทำเป็นหวัดก่อน
อืม
คุณน่ะแน่ไปทางคุณนะแม่
อืม
แน่ไปทางสุดเพื่อนเบื่อ
หนาวธรรมดาแล้ว
อู้แน่ไปทางนั้น
มันเป็นยังมันคึมมันหนาวฝนสิตก
อู้บ่แม่นนะนะอันทั้งทั้งนี่ก็คืออยู่
บัดทั้งในผัดแจ้งแล้วเฮ้ยกล้องมันน่ะบัดตัวถ่ายนั่นนี่นะ
พูดแน่ไปทาง
อืม
เออ
มั่วบ่
แจ้งถ่ายตัวนี้นะเบิ่งแม่สิลูกกับแม่ปวดขาลุก
แน่เนี่ย
นี่เด้ อันเด้เฮือนเฮือนเฮือนลูก
เออเออมุมนี่งามนี่เบิ่งเบิ่งใส่พี่น้องเบิ่งเบิ่งเบิ่งเฮือนซานางใหม่พี่น้อง
บ่
หากว่าท่านได้ค
เออ
นี่นี่
ืน
นี่มุมนี่แจ้งแน่
โอ้ยมาค้ำมาจกปากให้ยังลูกอะนะ
เฮือนเพิ่นนั่น
ไม่ได้คืน
ทั้งเทิงกับท่านได้แล้วดอก
เปิดประตูอยู่เทิงพูดคนไปไปเทิง
เอ้ยอย่าจกปากอย่าจกปากมันบ่งาม
เออ
อันเด้น่ะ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 
ยังไม่ได้ใส่
น่ะ
เด้ใกล้ๆกันนี่เด้
เออ อันนี้บอล
แน่
สายไฟ
บอลตัวนี้นะบอลบอลนอนเนาะ
หัวนอนหัวข้าง
บอลนอนคู่มือนี่ตูบน้อย
แมน
อืม
คนเห็นใส่กระซีตัวน้อยๆตัวพูดนะเพื่อนครัว
เออเพื่อนครัวตัวนี้ตัวขาวๆริบหรี่นะพี่น้องใช้นานผัก
อืม
ปลูกได้หลายหรือบ่
งานพักกับ
อ่ะไปส่ง
โอ้ยหาก็ได้สองสามนานไหมสองนาน
โอ้
ใส่เลยบอลปิดเกาะ
ยถูกไปยังหลวงหลายใช่บ่ข้านฮดบ่
ยานาง
อ่ะ
อมอีหยังอันนั้นในปาก
ใช่
มาคำหนัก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 
เอออย่าติ้งซูนแม่ อย่าซูนแม่
หนัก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 
บ่เห็นอีกแล้วเนาะขาวอีกแล้วเฮ้ย
เอาอีกแล้ว
อืม
หลอกแสงไว้
หลอกบ่ได้ติบ่ได้
ได้แล้ว
โอ้ยจะเป็นมาเฮียงไม่เถาขับบักตุ๊ด
อ่ะเท่านี้แหละเฮ้ยเบิ่งเท่านี้แหละมันมันบ่เห็น มันมันขาวเบิ่งนั่นนี่น่ะ
โอ้ยบักตุ๊ดนะนะนั่นนั่นนั่นมักมัก
อ่า
เออ
ไม้ข้าปากนะ
ขาวก็สิไปใช้ก่อนเดียวนี่
ปกตินะความ
ย่างอยู่เดินนี่แหละ
ย่างย่างสิไปใช้ไปหาอาบน้ำบ่
บ่ย่างที่ไปเตียงขึ้นเครื่องบนอยู่แล้ว
เออในเฮือนน่ะบ่ได้มีบ่น้ำใดน้ำบาดาล
บ่ยังไม่ได้พัก
ไปอาบอาบน้ำอยู่ไสซะ
อาบน้ำสาง
ปากเขา
อาบน้ำสาง
มันสิคาคอได้ลูกหลาน
แม่นอยู่ถงหน้า
นั่นนั่นปาก
อยู่ห้องผู้ผู้บ่
น่ะน่ะ
แม่น
เออ มันมันสิค่ำแล้วบ่จ๊ะสะทางโตเดียวนี่
นะนี่มีแต่กล่องนั่งได้เดือนหาที่สองพัน
กอก
เอ็ด
กอกน้ำน้ำประปาบ่
เนี่ย ของน้ำประปาเนี่ย
เขาจะมาย้ายท่อไว้บ่2021ผู้เขาจะสิมานะ
บริษัท แม่นเดือนหาผม
อ่าเดือนหา2021ก็บ่เฮิงยังอีก4-5เดือนนี่ก็ฮอดแล้วนี่
รถนั่นแลนไปแลนมาเมื่อคืนเอาสื่อส่วนอยู่
เออวุ่นๆอยู่
เออแคมทาง
เออ
นี่ส่วนที่เสียกันเขา
ก็จะเป็นซองบังคักลูกคุณนะชู
โอ้สองเนี่ยได้กับว่าขาดคอม
ใช่
เว้ยสาวคมปูดยังในปากนะคะ
นานเอาออกไหม
กินหมักย่อมเฮ้ย
ก็สิฆ่าคอได้ลูกหล่ะ
นี่ได้ส่วนที่เสียนะ
เนี่ยต้นต้นที่เสียดบ่น่ะ
อ่ะ
เอาเบาน้ำแม่ซะ
แม่บ่มีความเว้าดอก
ถามไทยพ่อหูข่าวข้าวเลยเนาะ
เป็นแน่แขนขา
อยู่ดีมี
เป็นได้แข่งคาสมัย
พอปานนั่นแหละ ลูกเก้าลูกสิบเอายังมาใส่มันสิดี
กินยาสายใครแล้ว
บ่ได้กินแหล้ว
นี่แม่บี้อันนี้มาหวานนะแม่ตู้ผักอีหุ่มนะ
บ่ได้กินหัดยา
ได้อะไรแหละ
แก่ไปนี่แหละแข้งขาไผมันหน่อยเอ้ย
เออใหญ่แล้วก็พออีหุ่มนะ
โอ้ยมันโดดไว้
ใหญ่ได้ผักอีหุ่มบ้าน
เออ
มันใหญ่ไว้ได้
ได้ต้นเดียวอะไรก็ดีอยู่
เอาเฮ้ยมันคำเนี่ยนะฮะพาอาบน้ำอาบน้ำซะ
ได้จักนาที
รักษาสุขภาพตัวเองเด้อ
บ่ได้
จังนั้นมาเกิดลูกเกิดเต้าจังพ่อกันอีก
โอเคโอเค โอเคโอ้ยเผาคอง
อยู่ดีไม่แห้งนะป้าเอ้ยจ้ะอ้าวว่าผม
เออ
มื้อหน้าจะ
เออ
ล่มกันใหม่
โหด
เคียงจ่อกันขาว
เออโอเค
จากขบักเฮา
อ่าอ่าขอบใจหลายๆสบายดีอ่ะตอนนางเพิ่นก็ว่างซ้ายไปอาบน้ำอาบในเลยพี่น้องสำหรับคลิปนี้ฮะกับสิโจ้ไว้สนิทก่อนเนาะพี่น้อง
ชิไปเคลียร์
ให้พอๆกันคลิปหน้า
ชิไปเคลียร์
ขอบใจพี่น้องทุกผู้ทุกคนที่เข้ามาหับชมคลิปสำหรับคลิปนี้สบายดี
ชิไปเคลียร์ เอ้ย มือปุ๊บปุ๊บชิไปเคลียร์แล้วแน่ป้า.